มองหาสินค้าไอทีที่มีคุณภาพที่ได้ของชัวร์ป้าบและมีสินค้ามากมายต้องเว็บนี้เลย www.gadgetthailand.com คิดจะซื้อสินค้าไอทีคิดถึงเรา อย่าลืมมองหา power bank มาเตรียมก่อนเข้าเกมไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเอง โอเคเนาะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนใช่ไหมเราปาไปเปิดไปแล้ว 3,000 ruby แล้วก็ใน live stream อีก 1,000 ruby รวมกันเป็น 4,000 ruby ก็ตอนเปิดคลิปอ่ะมันก็ได้ดวงดีอยู่เนาะแต่ตอนไป live stream เนี่ยโอ้โหเกลือมาล้วนๆรู้อย่างนี้แบบแอบมาเปิดคนเดียวดีกว่ามา ก็คลิปนี้ก็จะเอาไอ้พวกที่เศษเหลือๆนะพวก3ดาวพวกอะไรพวก3ดาว4ดาวที่มันไม่ใช่พวกเรืองแสงอะเอามาทำตีบวกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาผสมกันนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมี5ดาว8ตัวละคร4ดาว12ตัวละครและ3ดาว34ตัวละครรวมกันเป็น54ตัวละครหรือ27คู่นั่นเอง ก็ เราจะมาดูกันว่าไอ้27คู่เนี่ย rate มันจะมาหรือเปล่าตอนนี้ก็11:15 น.เดี๋ยวเราไปดูกระดาษ status ก่อน rate อะไรวะลืม ก็จะเป็น rate เอลิเซียกับก้าหารเช่นเคย แต่เอลิเซียเรา40แล้วนะ ขอก้าหารอย่างเดียวก้าหารเรายัง36อยู่ อ่ะ ก็เริ่มผสมกันเลยดีกว่าเริ่มจากคู่แรกคู่3ดาวคู่3ดาว3ดาว3ดาวจ๋า ไหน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 อ้าวเลยหรือเปล่า น่าจะเลยโอเค3ดาวคู่แรกเอาชาแล้วกันชาผสมกับ ชาผสมกับอะไรอะผสมกับ อีวานโอเค เริ่มเลยกดตกลง อุ้ยได้อะไรจ๊ะ ผีดิบบวกนักรบ ได้ฮาว โอเคไปต่อไปต่อไปต่อคู่แรกยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรอีวาน
Well then, let's go on an adventure.
ฮะ อ๋ออีวานตัวนี้ยังไม่ได้ตีบวกโทษทีโทษทีโทษทีเอาแจ๊ดแล้วกันอีแจ๊ด
Want to taste lightning?
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดผสมกับแฮปปี้ กดตกลง ดูสิจะได้อะไร ตึ๊ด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 
A new hero
โอ้ได้อีเจคน่ะ ยิ้มให้กูอีกอะ คลิปก่อนก็มานะ มาหรือเปล่า เอาสกัดผสมกับสกัดผสมกับโฮกินอ่ะกดเริ่มกดตกลง อ่ะมาไม่มามาไม่มาเรดจ๋าอย่า
A new hero
เรดจ๋าหนีข้าทำไมได้หลิงหลิง ไปต่อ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 มา เอาใครเอาโปนโปน โปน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 ผสมกับโครบละกันโปนผสมกับยักษ์ตาเดียว ปิ้ง ฝึกเย็นเทพกระบี่ของเรานี่เอง ไปต่อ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  ต่อไปเอาจูพี่แล้วกันนักธนู
Will you be my target?
นักธนูยังไม่ตีบวกโอ้ยชีวิตอ่ะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาหน่อยอ่ะตัวนี้ตีบวกแล้วกด ผสม
Will you be my target?
นักธนูผสมกับอีจูพี่อีจูพี่ผสมกับ sniper แล้วกันเป็นพลแม่นปืนเหมือนกันคนหนึ่งธนูคนหนึ่งปืน เอ้ยเอ้ยหมูนึกว่าค้างอะไรอาชูล่า อาชูล่าธาตุมืดนี่ธาตุมืดไม่พอปั้นขอดองไว้ก่อนนะ ต่อไปแคตตี้แคตตี้แมวแมว
Nighttime is great, isn't it?
แมวของเราแมวมีหูแมวหูแมวผสมกับตัวอะไรมีหูไหม นี่ไงโคโค่มีหูเหมือนกัน กดเริ่มเลยกดตกลง ปิ้ง อู้สง อู้สงตอนนี้ก็กันการเพิ่ม cooldown ได้แล้วเนาะตอนนี้อลิเซียก็เพิ่ม cooldown ใช่ไหมแล้วก็มียูริก็เพิ่ม cooldown อีกก็ ถือว่าเป็นตัวกันที่ดีแต่ก็ไม่ได้ปั้นนะ เอาคารินคารินคารินเยอะเหลือเกิน คารินลูกโตรสหวานเอาคาริน2ตัวแล้วกันกดเริ่มกด ตกลง ต้าเฉียว ไปต่อไปต่อไปต่อกดตกลง ตัวอะไรดีจะแฮปปี้ก็เยอะเนี่ยเอาแฮปปี้ผสมกันกับ
Play with me.
แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้อ่ะผสมกัน2ตัวดูดิจะ very happy หรือเปล่าตกลง เลดมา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 แล้วเลดเอเลน ไปต่อเรามีเยอะเรามีเยอะเอาฟอสฟอสฟอส ฟอสผสมกับ ผีไม่มีหัวโอเคกดเริ่มกดตกลง ปิ้ง หลิงหลิงเลดมึงเหรอเนี่ยออกบ่อยเหลือเกิน ไปตกลง ต่อแต่รู้สึกคลิปผมเมื่อกี้ตอนผสมมันรู้สึกหน่วงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเคลียร์แรมแป๊บนึงกดจิ๊บกดเคลียร์แรม โอเคได้คืนมา100 กว่าหน่วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผสมต่อเลยแล้วกันเอาสกัดสกัดผสมกับสกัด ผสมกับลังนกหมีหรือเปล่าเอาจูพี่แล้วกันกดเริ่มกดตกลง ตึ๊ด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  ได้ชิงเต่าพี่โปของเราอีกแล้วไปต่อ ต่อไปเอาใครเอาเฮเลเนียแล้วกันโอ เค
Have faith
เฮเลเนียผสมกับ
in my shield.
ชาโอเคกดเริ่มกดตกลง ปิ้งเลดยังไม่ออกได้เวนดีพี่หมีของเรา เอามังกร มังกรผสมกับเอาผู้หญิงไปขี่มังกรอาจจะได้หลินก็ได้อ้าวไปคารินจัดการขี่มังกรไปเลย ได้อะไรเจอโผล่มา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 โผล่ได้ จูลง ผู้หญิงกับมังกรโผล่มาเป็นมึงได้ยังไงเนี่ย ต่อ อ่ะคารินยังเหลือใช่ไหมเมื่อกี้จิ๊บคาริน จัดการอุปกรณ์ทำไมจะผสมคารินผสมกับใครอะ เอาผสมกับเบนแล้วกันเอาล้างซวย พระกับผีมันจะไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย โซอีไม่เห็นหน้ากันนานนะเรา ไปต่อเอาสโมกกี้ ผสมกับฟุตลอง ไม่ใช่เอาผสมกับแจ๊ดแล้วกันแจ๊ดตกลง ปิ้ง ต้าเฉียวเลดพวกมึงใช่ไหมเนี่ยไอ้ต้าเฉียวกับหลิงหลิงเนี่ยโอ้โหชุดจีนมาเลยช่วงนี้ตรุษจีนด้วยนี่กูว่าใช้แน่ๆแฮปปี้ผสมกับแฮปปี้ผสมกันแล้วกันแฮปปี้เนาะ นี่คือแฮปปี้2ตัวไม่ใช่ดีแท็กด้วย โคโค่ อีหนูตะเภา ไปต่อเอายัดผสมกับนามิลูฟี่ไม่ต้องนามิมาเอง ปิ้งแบ็คโหลด
Bang.
แบก อ่ะ3ดาวคู่สุดท้ายใช่ไหมอยู่ไหนล่ะ เป็นสกัดผสมกับโคคูน3ดาวเกลือล้วนๆกูว่าเนี่ย อุตส่าห์เอาจำนวนเขาว่าเนี่ย ปิ้งซาลามาทุกคลิป เอาไว้บรรเทาอาการปวดเนาะ ต่อไปอยู่ไหนต่อไป4ดาว4ดาว4ดาวจะมี12ตัวละคร12ตัวละครก็6คู่นั่นเองก็เอาผู้หญิงผสมกันก่อนแล้วกันผสม
Do you find me attractive?
เตียวเซียนผสมกับลีน่าอ่ะกดเริ่มกดตกลง สายฮิวทั้งคู่ได้อะไรจ๊ะ ปิ้ง ได้นาจ้า จะเอาไปสะท้อนใครอีกเนี่ยโอ้โหรู้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขา fix damage กันไปแล้ว ก็เอาหมิงหมิงแล้วกันหมิงหมิงผสมกับยูชินโอเค ตกลง โผล่มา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 ได้อะไร เจนสัมผัสได้สัมผัสได้ทุกคลิปเลยคุณริวไม่ต้องเจนมาเอง ต่อเอาเบนเดี๋ยวเขาปิดคลิปแล้วกันเบนเอาฟงเยี่ยนก่อนเทพกระบี่เทพกระบี่ผสมกับหมิงหมิงจิ๊บ กดเริ่มกดตกลง
What goes around comes around.
นาจาโอ้โห ผมว่ามันต้องเป็น rate อะไรที่เป็นชุดจีนๆแน่เลยเนี่ยช่วงนี้ตรุษจีนใช่ไหมก็นาจา2เมื่อกี้นาจา2นาจา2ต้าเฉียว2แล้วก็จะมีหลิงหลิงอีก2อ่ะมาไข่ใส่ชุดจีนมึงโผล่มาให้หมด ไปเจียวอีไข่เจียวอีไข่เจียวเอาเบนไปแดกซะ แดกกันเองนะไข่เจียวกับเบนเนี่ย ลีโอ กับแก้มทั้งนั้น ต่อไปเอานาจา เอาชุดจีนไปบ้างชุดจีน
What goes around comes around.
ผสมกันกับยูชินแล้วกัน กดเริ่มกดตกลง ไปหลง ชื่อจีนนะแต่ชุดไม่ค่อยจีนเท่าไหร่ อ่ะ4ดาวคู่สุดท้ายเจ๊กผสมกับ อีไข่เจียวแล้วกันอ่ะ ดูมันยิ้มกัน2ตัวเห็นไหมนี่ก็ยิ้มนี่ก็ยิ้ม ยิ้มมุมปาก โอ้ยได้เร โอเคได้เลก็ยังดี ไปเหลือ5ดาวอีก8ตัวละคร5ดาวอีก8ตัวละคร8ตัวละครนี่4คู่เนาะ ปัสคากดผสม ปัสคาผสมกับเซราโอเคกดเริ่มกดตกลง มาเลนมาแล้วเลนมาแล้วเลนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเลนอีไข่เจียว ดูมันหัวเราะสิโอ้โห เหมือนเมื่อกี้มึงเพิ่งเอามึงออกไปผสม2ตัวนะมาอีกแล้วเหรอ เอาใครดีเอา ยูชินผสมกับ
Starts from one's mind.
ซาร่าบรรเทาอาการปวดสักหน่อยเราเริ่มปวดหัวแล้ว ปิ้ง กวนอู กวนอูก็ชุดจีนนี่หว่ากูลืมคิดแม่ ฟินิกผสมกับ ฟินิกผสมกับแล็กคูนแล็กคูนขี่นกฟินิกจะได้อะไร ว่าแต่มันขี่ไหวเหรอวะนะ ปิ้งลีโออีกแล้ว อ่ะคู่สุดท้ายของเราครับ
What goes around comes around.
นาจาผสมเมีย กดเริ่มกดตกลงดูซิจะได้อะไร มืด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 หน้ากูนี่มืดได้เลยอีกแล้วโอ้27คู่
I know.
ไม่ได้อะไรเลย27คู่ โอเคก็ เอาเศษๆมาฟาร์มแล้วก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้แต่ก็ไม่ถือว่าได้นะไม่ได้อะไรเลยโอ้โหเอาเกลือไปแดกซะ โอเค และใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลย ถ้าผมมือแล้วว่างผมทำให้แน่นอน 100%และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย live stream ข้างหน้าเดี๋ยวมาเปิดกัน 2,000 บี้